จ้า ขอบคุณค่ะ ยาวไป ยาวไป ขอบคุณนะคะ <laughs> ให้มันได้สามก่อนว่าจะลง ลง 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 นิ่ง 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 มา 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 ไม่ต้องมานวด สวัสดีค่ะ ดีมาแชร์ ขอบคุณนะคะ ดีมาแชร์ โอ้ย ฉันจะรอให้มันได้สามก่อนแล้วฉันจะลง ขอบคุณค่ะ ดีมาแชร์ ขอบคุณ ขอบคุณหลายหลาย เดี๋ยววันนี้ค่อยจะลองเอาอันที่ค่อยทำไว้เมื่อคืนลง ดีมาแชร์ อยู่ไหมนี่ พอเราได้แล้วเราทำสาธารณะแล้วเราก็โพสต์ธรรมดาเหมือนที่เราเคยโพสต์ใช่ไหม เราก็ลงธรรมดาเหมือนที่เราเคยลงใช่ไหม เอาแล้วเราไปเอาคลิปนี้จากไหนอะ ลืมแล้ว ลืมง่าย <laughs> ค่อยทำท่าจะลืมซะแล้ว เอาในไฮไลท์อะเนาะ เดี๋ยววันนี้รู้กันว่าจะทำเป็นไหม <laughs> เพราะว่าค่อยได้แล้ว เมื่อคืนค่อยบันทึกไว้แล้ว แล้วค่อยก็กด กดหรือยังฮะ กดแล้วเนาะ กดสาธารณะไว้แล้ว ขอบคุณสามท่านนะคะ ขอบคุณสี่ท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ หัวใจสีรุ้งเนาะ จากดีมาแชร์นะคะ ป๊าด ข่อยนี่ก็มาราธอนแต่ดีมาแชร์ ข่อยตั้งตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ป่านนี้ข่อยยังเฝ้าโทรศัพท์อยู่คือเก่าอยู่ ค่อยไม่เคยนอนหัวเตียงเลย ค่อยนอนใต้เตียงตลอด <laughs> นอนหันหัวมาเฝ้าไลฟ์สด นอนขวางเฝ้าไลฟ์สด อดนอนช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับ มีความกังวลกับโทรศัพท์ มีความกังวลกับไลฟ์สด ค่อยอยากให้จบ ป.4 เร็วๆ อยู่ เพราะว่าค่อยจะได้ไม่ต้องอดตาหลับขับตานอนเท่าไหร่ <laughs> อันนี้อดตาหลับขับตานอน แล้วทำงานอีก โอ้ย ข่อย เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้นสีแดงฮะ ทำไมของค่อยมันไม่ขึ้นสีแดงอะ ยายสะเบอะค่อยนี่ ยายสำเบาะ มีคนอ่านว่ายายสำเบาะ เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้สระบ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสามท่านนะคะ เดี๋ยวค่อยจะลองบันทึกเอาไว้ใหม่